เฮ้ยวันนี้พวกเราตระกูลไม่ใช่พวกเราครอบครัวแมงมุมเราจะมาสร้างบ้านประจำสีกันนะเราอยู่กับ ครบเลยตอนนี้อยู่กับฉันชื่อแดงเธอชื่อเหลืองแล้วก็ คุณเขียว แล้วก็คุณฟ้าโอ้ยคุณม่วงด้วย
อ้าว
เอ้ยฟาดกันเองรู้ว่าเป็นแมงมุมไม่ควรฆ่ากันเองโอเคมาเรามาเอาอุปกรณ์กันดีกว่าแล้วก็ไปสร้างบ้านกันเถอะทุกคน
ตายแล้ว
ครบแล้วสร้างเสร็จแล้วฉันนอนตรงนี้เลย
ใจเย็นๆใจเย็นยังไม่ถึง
อ๋อ อันนี้พื้นที่สร้างบ้านของม่วงใช่ไหมอันนี้พื้นที่ของฉันเองฉันอยู่ตรงนี้อันนี้ของเขียว อันนู้นเหลืองอันนู้นฟ้าเอ้ยฉันไปตัดไม้ก่อนฉันหาไม้แดงๆ
ทำไมผมเห็นแต่แดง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 
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว
พื้นเนี่ยฉันก็เอาไม่ได้
มีคุณ100 เมตร
เพราะว่าพื้นนี่มันเป็นสีน้ำตาลไง เฮ้ยโอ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 ้ย
ฟ้าอยู่ไหน
แดงก็จะแล้วแดงคุณแดงคุณแดงตัดออกมา ตัดออกมา ตัดออกมาแดง ให้เวลาทำแค่15 นาทีเท่านั้นนะ เดี๋ยว
โอ
โอ้
พอ้ ไปกลางคืนแล้วเดี๋ยวพวกเราจะซวยกันน่ะต้องรีบสร้างรีบสร้าง ไปแล้ว
พี่แดงพี่แดงไม่เห็นใจฟ้าคนนี้เลย
ฟ้าเอาน้ำมาทำบ้านแดะ
ไม่ได้นะมันเขียว
อ๋อน้ำไม่ได้โอ้ย นึกว่าได้นะเนี่ย แต่ว่าสีเขียวก็ง่ายเหมือนกันนะน้องเขียวง่าย
พอนี้จะเสร็จแล้วนะ
จะเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวไป
เร็วไว้
เอาเหรอ
ใจเย็นยังใจเย็น
เร็วเกินเฮ้ย
เร็วไปเราคนเรา
ในกล่องมันมีกรรไกรด้วยตัดใบไม้มาทำบ้านได้นะเนี่ย เออความคิดแด เอาไงดีนะเนี่ย โอ๊ย ไข่ไก่เข้าตัว มาเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า ตัดไม้ก่อน
โอ้มีเขียวไม่ตัดมาหน่อย
โอ้โห
หนักกว่าเดิมอีก
หาเพชรดิเพชรสีฟ้าไงสีฟ้าหาเพชรเอาเพชรมาสร้างบ้านเลยเชื่อเพ
ดิ่งไปเลยค่ะ
ไม่จะฟ้าจริงเหรอ
จริงเอาเพชรเลยเชื่อพี่ดิเอาเพชรมาสร้างบ้านแล้วมันจะเลิศ
อย่าหาเชื่อคนที่ชื่อ สีแดงฮะมัน
หาเชื่อต้องหาเชื่อเร็ว
ไม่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 
ไม่ควร
ได้
โอเค
ไม่ควร เราไม่ควรไปเชื่อคนแบบนั้นใช่ใช่ใ
ใช่ไหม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 สีม่วง
ไม่ต้องพูดสีม่วงสีม่วงหาง่ายไม่ต้องพูดอุ้ยหิว
ช่ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมดูนะ หิวนะเนี่ย
กำลังจะตุยเพราะหิวตาย
เอ้ย โอเค ตุยสร้างบ้านกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีใครเป็นยุคหินด้วยก็ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยนี่คือหลุมอะไรอ่ะโอ้โหย
อ๋อ เราหนักขุดหิน
มีเหมือง
เห็นหินเป็นสีเห็นหินเป็นสีเหลืองว่าไปเถอะแต่ว่าพอขุดออกมามันสีชมพูนะ
นี่อย่างนี้
What
เม็ดข้าวสาลีมันเป็นสีส้มสีเขียวอ่ะโอ้โห
มันต้องเป็นหินหอสินะ
ไม่ได้แล้ว
จีหนู
สีเหลืองผมเห็นใบไม้เหลือง
สีเหลืองเยอะมาก
สีเหลืองใบไม้มันก็โอ้โหมันเปลืองกันไก่อะ <chuckles>
ไม่ทรายก็เหลืองและ
นั่นแต่หนูยังไม่เจอทรายเลยเจอไปแค่อันบ่อเดียว
เอาหินไปเผาก็เหลืองนะ
<chuckles>
เออ
ใช่
เอาอะไรเปลืองไม้
โอ้โหเหลืองยังเยอะเลยคนที่น่าน้อยใจเนี่ยคือฟ้าละฉันว่าละ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ส่วนไหนของโลกเลย บ้าเอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เจอแต่แดงและเขียว
น่าสงสารเขาจังเลยนะครับนะจุดๆนี้ เอาล่ะจะไปดูบ้านคนอื่นสิโอ๊ย ทุกคนทำไงดีอีม่วงมันมากัดฉันนะ เฮ้ยช่วยด้วยม่วงกัด ม่วง
ฆ่ามัน
กัด
ไม่รับรู้นอนอยู่
ม่วงกัด ไปแล้ว โอเคทุกคนไหนดูซิบ้านแต่ละคนโอ้ สีเขียวโอเคนะเนี่ย อันนั้นฟ้าดีกว่างงมืดแล้วงงฟ้า
ว้าว
อันนี้เขียว ส่วนนั้นอะไรอันนั้นเหลืองอันนี้ม่วง มาเรามาดูดีกว่า อันนี้บ้านเตียงยังไม่เสร็จเดี๋ยวไปทำเตียงต่อก่อนมีประตูอัดหน้า
อ๋อตกแต่งด้วยอ่ะเขาผมยังไม่ตกแต่งเลยอ่ะรีบจัง
ยังไม่ได้แต่งเลยทำแต่งเตียงก่อนเนี่ยทำเตียงก่อนเอาขึ้นข้างบนกัน
อ๋อ
อ๋อ
นะเอาเตียงไว้ใน
เขามีน้ำตกอยู่หลังบ้านโอ้
เขามีน้ำตกอยู่หลังบ้าน นะนี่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  น้ำอะไรไม่รู้ทำเตียงก่อน ห้องนอนนะ ห้องนอนนะอะไรมีอะไรฟ้ามีอะไร
มาดู มาดูดความคิดสร้างสรรค์
ความเก่า
ว้า
เนี่ย เอ้ยดูดีนะเนี่ยโอ๊ยทำไมโดนตีอีกแล้วเนี่ย
ทำไมเป็นแมงมุมแล้วไต่ไม่ได้อ่ะโตไม่พอ
เห็นแล้วเห็นคนเปิดประตูบ้านมาฟาดแล้วนี่เด้นี่เด้ ม่วงอะชอบมาก่อกวนตั้งแต่สร้างบ้านเลียนแบบและ
ไม่ได้บ้านฉัน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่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 
อ้าว
สบายใจและ
<chuckles>
ไปแล้วสบายใจสบายใจแล้วไป
แล้วประเด็นคือของตก บ้าบอ
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะสบายใจสร้างบ้านต่อ
ไม่ได้อยู่นี่อีกคนเอาไปหมดแล้ว
ใครมัน มีคนโด้ของ
เขายกเขาไปหมดแล้ว
ไปเยอะไปเยอะสบายใจแล้ว ไปของอยู่ดิของโยนไว้ดิ แล้วก็มาปักตรงนี้ นี่
เดี๋ยว
จึ๊กจึ๊ก โอเค
ทำไมไม่มีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราจะมาโด้ของ
<laughs>
จะไปโด้ของบ้าน
<laughs>
ยังไม่เสร็จไงยังทำยังไม่เสร็จ
คนอื่นก็ได้วะ มีอะไรให้โด้
ไหน
เออ
ไหนเห็นในมือไหมเนี่ย
โอ้
เห็นในมือไหม
เขาจะฆ่ากันแล้ว
ออกไปเลย ออกไป ออกไปเลย มาขโมยของอ่ะฮะ
เอยไปลักลอบลักลอบโอ๊ย
โอ้ย
มาขโมยของได้ยังไง โอ้โห
ทำไมมีหมดเลย
ขโมยของ
แล้วของก็ฉันก็ตกอีกรอบแล้วเนี่ย
โจร โจร โจรเลยโจรบุกบ้านโอ้ย
ไม่แย่ที่สุด
โจรเลย โอ้ยมีโจรบุกบ้านนะโอ้ยเราต้องกำจัดโจรนะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่มีคำว่าเดี๋ยวใน
<chuckles>
เฮ้ย
พจนานุกรมนะคะ
อืม
คุณแดงครับคุณแดงครับ
<coughs>
คุณอยู่ไหนครับ
ทำไมเหรอ
มีปลวกล้อบ้านอะค่ะคุณแดง
กรุณามาดูบ้านด้วยครับ
ไหน
ปวดคอไป
ไหนไหน เฮ้ยได้ เอางี้ใช่ไหมได้เลยได้ได้ได้ ได้เอางี้
เกิดการขโมยของเกิดขึ้น
ได้ ได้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  เอาล่ะมาดูบ้านของแต่ละคนดีกว่าแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันโหวตอันนี้ของสีแดง สีแดงก็จะมีเข้ามาปุ๊บก็จะมีที่นั่งดูวิวด้วยอยู่ริมน้ำเลยดาเดเก๋ๆแล้วก็โดนขโมยไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันเถอะปล่อยไป แล้วก็ทางนี้นะฮะนี่เดินทะลุไปบ้านสีม่วงได้ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นเตียงนอนแบบน่ารักจะรัก แล้วก็ออกทางนี้ไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำว่ายน้ำได้ด้วย นะ กระโดดว่าย จมอย่างนี้ได้เลยอันนี้เป็นของสีแดงฝากทุกคนโหวตกันด้วยเนาะฮับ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 ค่ะแล้วบ้านต่อไปก็คือสีเขียวสีเขียวก็จะทางเข้าจะเก๋ๆเลยไม่มีประตูด้วยอ่ะอุ้ยยังไงวะเนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็นระเบียงพอเดินเข้ามาปุ๊บก็ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งได้อุ้ยแต่โครงสร้างสวยมากเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็สีบ้านสีเหลือง บ้านสีเหลืองเป็นเหมือนบ้านไอ้นี่แล้วบ้านขนมหวาน น่ารักจังเลยอะ บ้านขนมหวาน ฮิฮิฮิแล้วก็บ้านสีฟ้าบ้านสีฟ้ายาวไปข้างหลังเลยโอ้ยเหมือนบ้านขนมหวานอีกแล้ว ว้าว แล้วขึ้นข้างบนทางไหนโอ้อันนี้ห้องนอนห้องนอนเอ้ยเอ้ย มีน้องน่ารักใจน้องปาวาน ขึ้นชั้นสองไม่ได้เหรอ อ๋อเป็นบ้านชั้นเดียว โอ้ สวยจังเลย โอ้ยตรงนี้ก็มีเป็นไอ้เท้า น่ารักต่อไปเป็นบ้านสีม่วงแล้ว บ้านสีม่วงโดนขุดไปเหมือนกัน ข้างในก็เป็นโครงสร้างประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน ยังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์เลยก็เป็นอย่างนี้เลยนะไอ้ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ยทำไมหน้าเราเป็นเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะเฮ้ยเราเป็นตัวอะไรไปแล้วไม่นะ no
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ